สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul นะครับ ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่ะวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดวันพุธนะครับพุธกลางวันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะแยกเป็นพุธกลางวันกับพุธกลางคืนนะครับตามที่ทางแฟนรายการได้ขอมานะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า สามพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็กิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ทาง Facebook ส่วนตัวที่ผมไลฟ์สดไว้ให้นะครับผมในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมวันเสาร์หนึ่งทุ่มใครที่มีเวลาก็เข้าไปเจอกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับที่ให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามแล้วก็เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อายุด้วยนะครับผมแล้วบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมไปทำนายให้กับทุกๆท่านเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกไว้ให้ว่าจะได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนที่ให้ความสนใจแล้วก็ถามกันมาค่อนข้างจะมากนะครับผมแต่ว่าผมจะทำนายได้วันหนึ่งอย่างมากก็ประมาณ สามสี่ คนไม่เกินนั้นนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแต่ยังไงเดี๋ยวผมก็จะจัดอาจจะพยายามตอบให้กับทุกๆท่านตามคิวนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำ time skip เอาไว้ให้นะครับผมโดยจะแยกการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับของคนมีคู่ของคนมีคนคุยนะครับแล้วก็ของคนโสดนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ยก็หมายถึงว่าคนที่เรากำลังโฟกัสอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมทำ time skip ไว้ให้เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสามารถกดไปดูในช่วงของตัวเองได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา ทำนายกันเลยแล้วกันนะครับผมเอาเรื่องของคนมีคู่ก่อนนะครับผมขอความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธหรือพุธกลางวันด้วยนะครับผมขอความรักของคนมีคู่ที่เกิดวันพุธกลางวันในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับผม ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผม ดวงความรักของคนมีคู่นะครับผมที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีปัญหามากพอสมควรนะอาจจะเป็นเรื่องปัญหาที่ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับความเจ้าชู้แบดบอยหรือว่าเกี่ยวกับอารมณ์ที่ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงของคู่คุณหรือเปล่านะครับผมมีการค่อนข้างจะมีการค่อนข้างจะมีการใช้อารมณ์ใส่กันหรือไม่ก็คู่ของคุณอาจจะมีลักษณะของการที่อาจจะแอบไปกุ๊กกิ๊กหรืออาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามามากพอสมควรนะครับผมถึงแม้เขาจะพยายามกับคุณมีความพยายามมีภาพของการพยายามเข้าหากันมากพอสมควรนะหมายเพราะว่าขึ้นมาคู่กันเป็นตัว Devil กับตัวแปดเหรียญนะครับผมแปลว่าคู่ของคุณเนี่ยจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะเกเรค่อนข้างจะทำตัวนิสัยไม่ดีนะครับผมแต่เขาก็พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงเรื่องตรงนี้อยู่มากพอสมควรนะมีมีภาพของการที่เขาเกเรหรือเขาทำตัวไม่ดีหรือเขาใช้อารมณ์แต่ว่าก็มีภาพของการที่พยายามปรับในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ของคุณของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยอาจจะมีภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ของการที่ไปทำตัวเกเรหรือทำตัวไม่ดีแต่ตอนนี้เขาเหมือนกับมีความตั้งใจที่จะแก้ไขในจุดๆนี้นะครับผมอาจจะพยายามที่จะปรับปรุงตัวหรืออาจจะมีการสัญญาซึ่งกันและกันกับคุณนะครับผมว่าเอ้ยเขาจะเลิกทำตัวไม่ดีหรือว่าหรือในบางคนอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นสีเทาๆนะครับผมตีความได้สองอย่างนะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ การแบดบอยเพย์บอยหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์หรืออะไรต่างๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสีเทาๆก็ตามนะครับผมแต่ว่าเขามีการพยายามที่จะแก้ไขหรือพยายามที่จะเลิกในสิ่งสิ่งนี้ให้ได้นะครับผมแต่ว่าตัวคุณเองคุณก็มีความของการที่ค่อนข้างจะหนักใจนะผมโดยเฉพาะในช่วงของต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมจะมีภาพของการที่ตัวคุณเองคุณจะมีความรู้สึกถึงความเครียดจากสิ่งที่เขาเป็นนะครับผมไม่ว่าเขาจะไปพัวพันกับอะไรก็ตามนะครับผมแต่ถึงแม้เขาจะพยายามกับคุณหรือว่าให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณแต่คุณก็จะเกิดความรู้สึกค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะเจ็บปวดใจกับสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าในความรู้สึกที่คุณมีนะครับผมถึงแม้ว่าแนวโน้มของคุณนะครับผมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแนวโน้มของคุณมันเหมือนกับสองจิตสองใจนะใจหนึ่งเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่ายังรักยังเป็นห่วงยังอะไรต่างๆกับเขานะครับผมแต่อีกใจหนึ่งด้วยความเป็นห่วงเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เขาไปพัวพันเนี่ยมันค่อนข้างจะทำร้ายและค่อนข้างที่จะทำให้คุณเจ็บปวดมากๆพอสมควรนะไม่ว่าเขาจะไปพัวพันกับเรื่องใดๆก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับผมเป็นไปได้สูงที่คู่รักของคุณเนี่ยจะเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่มันไม่ค่อยจะดีไม่ว่าจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความเจ้าชู้เพย์บอยหรือว่าจะเกี่ยวกับอะไรสีเทาๆหรือว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็ตามนะครับผมแล้วตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะทำร้ายให้คุณเจ็บปวดมากพอสมควรถึงแม้คุณจะมีความที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงและค่อนข้างจะมีความหวังกับเขามากพอสมควรนะเพราะว่าเขาอ่ะมีการพยายามที่จะแก้ไขในสิ่งนี้มากพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวพุธกลางวันเนี่ยมีลักษณะที่คู่ของคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปพัวพันกับอะไรที่มันไม่ค่อยจะดีแต่ว่าเขาอ่ะพยายามที่จะแก้ไขหรือว่าพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งสิ่งนี้นะครับผมแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมเขาจะทำได้ดีขึ้นนะครับผมสิ่งที่เขาไปพัวพันไม่ว่าจะไปพัวพันเรื่องอะไรแล้วมันก็ค่อนข้างจะสร้างความเครียดสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณเนี่ยเขาจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นและจะกลับมาให้ความมั่นคงกับความรักของคุณได้มากขึ้นนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมว่าผลสรุปออกมาเป็น Queen of Wands แปลว่าความรักของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นจากคู่ของคุณที่จะไปพัวพันกับอะไรต่างๆก็ตามแล้วมันทำร้ายจิตใจคุณก็ตามนะครับผมแต่เขาจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วจะให้คำมั่นสัญญาและเขาจะพยายามด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่า ไปไปยุ่งแล้วก็ไม่พยายามในการแก้ไขอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนนะครับผมว่าเป็นดวงส่วนรวมนะครับผมอาจจะตรงกับคนบางคนนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ตรงอ่ะถ้าคู่ของคุณไม่ได้ไปพัวพันกับอะไรที่มันไม่ดีก็ถือว่าไพ่ทำนายผิดไปนะผมแต่ถ้าหากว่าเขาไปพัวพันกับอะไรที่มันไม่ดีกับ Devil กับอะไรสีเทาๆหรือกับเรื่องอะไรความ bad boy bad girl อะไรของเขาก็ตามนะครับผมเขาจะมีการพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและจะทำให้ความเจ็บปวดอะไรต่างๆของคุณที่คุณทั้งทั้งสุขและทั้งทุกข์ในเวลาเดียวกันนะครับผมว่าใจนึงอ่ะคุณก็เป็นห่วงคุณก็มีความรักเวลาที่เขามาดีกับคุณเนี่ยคุณก็รู้สึกดีแต่เวลาที่เขาทำตัวไม่ดีนะครับผมไม่ว่าจะไม่ดีเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมว่า Devil เนี่ยมันจะตีความหมายได้ค่อนข้างจะหลายทางมากนะครับผมแต่ว่าคุณคำมันก็เป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้คุณแต่ใจหนึ่งคุณก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเขาแล้วคุณก็มีความรู้สึกเหมือนว่าคุณทิ้งเขาไปไม่ได้ในตอนนี้นะครับไม่ว่าเขาจะไปยุ่งกับเรื่องอะไรก็ตามเพราะคุณจะเห็นในความพยายามที่เขาจะปรับปรุงแก้ไขในสิ่งสิ่งนี้นะครับผมและเขาจะทำมันได้สำเร็จนะครับผมสำหรับชาววันพุธกลางวันนะครับผมเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณรักของคุณจะมั่นคงทางความรักกับคุณมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเลิกในสิ่งที่มันไม่ดีนะผมไม่ว่าจะไปพัวพันกับอะไรก็ตามนะครับผมเขาจะมีความพยายามทุ่มเทในการที่จะออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นให้ได้นะครับผมแล้วเขาจะทำมันได้สำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับดวงคนมีคู่นะครับผม อืมโอ้โห ค่อนข้างโหดูแล้วอาจจะอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับของอะไรที่ที่มันสีเทาๆนะครับผมแต่ถึงแม้ว่ามีแนวโน้มอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้เพย์บอยก็ตามแต่ว่ามันพอมันมีแปดดาบขึ้นมาปรากฏเนี่ยมันก็เลยหนักไปในทางที่ว่าอาจจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆที่เขาไปพัวพันกับกับอะไรที่เป็นสีเทาๆหรือเป็นสิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันมีตัวของแปดดาบซึ่งคุณนะก็ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับผมแต่ว่านะครับผมด้วยความรักนะครับผมด้วยความรักจะทำให้เขาพัฒนาไปอย่างช้าๆนะอาจจะไม่ได้บอกว่าแยกจากนั้นจากสิ่งนั้นมาแบบปุบปับนะครับผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่ว่าจะดีขึ้นแบบช้าๆนะครับผมจะเป็นลักษณะของการช้าแต่มั่นคงนะครับผมเขาจะค่อยๆถอยออกมาไม่ว่าเขาจะเป็นพัวพันกับอะไรต่างๆก็ตามนะผมว่าจะเป็นในเรื่องความเจ้าชู้เบบอยหรือว่าในเรื่องของอะไรสิ่งเจียวเทาหรืออะไรต่างๆก็ตามหรือว่าเป็นเรื่องนิสัยใจคอของเขาก็ตามนะครับผมที่มีลักษณะของการที่อาจจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรนะครับผมเขาจะมีการพยายามปรับปรุงแก้ไขเพราะเขาจะรู้นะครับผมว่าคุณนะเกิดความรู้สึกเจ็บปวดคุณรู้สึกเหนื่อยใจที่มันเป็นอย่างนี้แล้วคุณอาจจะถ้าเขายังเป็นอย่างนี้ต่อไปคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ move on จากเขานะครับผมเขาก็เลยมีลักษณะการที่พยายามอย่างหนักมากและเขาจะทำมันได้สำเร็จนะครับผมถึงแม้มันจะไม่ได้สำเร็จแบบรวดเร็วนะผมเพราะมันจะมี Hermit มากำกับด้วยนะผมแต่สุดท้ายความรักจะชนะได้นะผมแล้วจะทำให้ปัญหาอะไรต่างๆที่คุณได้เจอนะถ้าหากว่ามันเป็นตามไพ่ทำนายนะถ้าคุณได้เจอปัญหาตามที่ไพ่ทำนายเนี่ยปัญหาจะเบาบางลงแต่จะเป็นแบบช้าๆจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปครับผมแต่จะเป็นการพัฒนาที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมคนรักของคุณเนี่ยจะทำตัวดีขึ้นและจะค่อยอาจจะดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นจะมีความมั่นคงกับความรักมากขึ้นและจะทำให้ความวิตกกังวลหรือความหวาดกลัวหรือสิ่งอะไรต่างๆที่มันรุมเร้าคุณเนี่ยมันลดลงและคุณจะมีความรักที่ค่อนข้างจะดีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาววันพุธกลางวันเนี่ยนะครับผม ก็ถ้ามันเป็นอย่างที่ไพ่ทำนายก็ขอให้เขาดีวันดีคืนตามที่ไพ่ทำนายด้วยนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ถือว่าไพ่ทำนายผิดไปแล้วกันนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างนะครับผมสำหรับชาววันพุธกลางวันนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับผมคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจนะผมจากความที่ค่อนข้างจะเป็นคนขวางโลกหรือค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากพอสมควรนะคุณเจอหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะมีความเอาแต่ใจค่อนข้างจะมีความปากร้ายและค่อนข้างที่จะใช้อำนาจใส่คุณมากพอสมควรเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยเป็นแฮงแมนประกบคู่กับตัว The Emperor เลยนะครับผมแสดงว่าเขาคนนี้นะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมเป็นคนที่ติดในเรื่องของการที่ค่อนข้างจะเป็นคนกบฏค่อนข้างจะขวางโลกแล้วค่อนข้างจะมีความเอาแต่ใจใช้อำนาจมาก กับคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงของต้นๆประมาณปลายเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะมีลักษณะของการที่ง้องแง้งกันเหมือนไม่ยอมกันเหมือนว่าคนคู่ของคุณเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมจะมีลักษณะของการที่ไม่ยอมข่มใส่คุณแล้วก็ค่อนข้างจะเอาแต่ใจแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนกับปากร้ายใส่คุณด้วยนะครับผมจะค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของเขานะครับผมซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าไม่ว่าเขาจะไปเจอปัญหาที่เศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่ว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยเขาจะเอาตรงนั้นมาลงกับคุณนะครับผมแล้วก็มีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะมีการใช้อารมณ์หรือว่าใจร้อนใส่กันมากพอสมควรแล้วมันก็คาบเกี่ยวมาจนถึงประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณน่าจะมีการที่ทะเลาะกันหนักมากพอสมควรนะประมาณช่วงช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมนะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะของการที่เหมือนกับคุณค่อนข้างจะเอื่อมระอาแล้วก็อยากที่จะตัดใจหรืออยากที่จะ move on จากเขาไปมากพอสมควรนะแล้วก็อาจจะได้มีการคุยกันในบางคู่นะครับผมอาจจะมีการงองแงงงองแงงกันแต่ว่ามาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเขาจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมจากพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะงองแงค่อนข้างจะเกเรค่อนข้างที่จะเหมือนใช้อารมณ์ใส่คุณแต่ว่าเขาจะพลิกกลับมานะครับผมเขาจะพลิกกลับมาดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าคุณกับเขาจะได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมว่าเป็นไปได้สูงที่ คู่ของคุณหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่นะครับผมจะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะใช้อำนาจใส่คุณค่อนข้างที่จะเกเรค่อนข้างที่จะใจร้อนใส่คุณนะครับผมแต่ว่าคุณจะมีลักษณะของการที่อาคุณอาจจะใช้ความใจเย็นคุยกับเขาแล้วใช้ความรักความอะไรต่างๆคุยกับเขานะครับผมแล้วเขาก็จะมีทิศทางในการที่จะปรับปรุงตัวนะครับผมจะปรับปรุงตัวแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่กับความรักกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้ท่าทางนะครับผมท่าทางคุณจะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจใช้อำนาจแล้วก็ค่อนข้างจะบงการชีวิตหนักจริงๆนะครับผมกับคนคนนี้นะถึงถ้าเป็นคนที่คุณคุยด้วยอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เสีย ดีหลาย ๆ เรื่องนะครับผมถ้าที่เปิดไพ่ออกมาเขาค่อนข้างที่จะให้ความรักเขาเขาให้เอาใจใส่คุณมากพอสมควรนะแต่ว่าเขาจะติดในเรื่องของการที่พูดอะไรตรงไปตรงมามากเกินไปหน่อยแล้วบางทีคำพูดของเขาอะครับผมค่อนข้างจะทำร้ายจิตใจแล้วก็ค่อนข้างจะสร้างความวิตกให้คุณนะครับผมถึงแม้เขาจะมีการพัฒนาปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นก็ตามนะผมอันนี้ก็ต้องเรียนด้วยว่าเป็นเฉพาะกับบางคนนะครับผมว่าไพ่อันนี้เป็นการทำนายส่วนรวมนะครับผมแต่ว่าคุณก็จะมีความรู้สึกค่อนข้างที่จะเหมือนกับเหนื่อยใจเหมือนกับค่อนข้างที่จะท้อถอยกับเขาเหมือนกันนะเหมือนกับว่าเออเขาเนี่ยถ้าหากว่าเขายังเป็นแบบนี้ต่อถ้าเขาว่าเขายังใช้อารมณ์ยังเอาแต่ใจยังมีลักษณะที่อ่ะเหมือนคุยกับคุณคำสองคำเดี๋ยวก็หาเรื่องเดี๋ยวก็โวยวายทะเลาะอะไรต่างๆคุณก็อาจจะตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคุณเลยนะครับผมเพราะมีไพ่ของตัว Justice ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ของตัวแปดถ้วยขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่คนนี้ถ้าหากว่าเขายังเป็นนิสัยแบบเดิมเขายังไม่ดูเอาใจใส่คุณเพราะตอนนี้เขามีภาวะของการผันผวนตัวเองมากๆนะผมบทที่เขาจะหวานใส่คุณเขาก็หวานหวานนะครับผมแต่บทที่เขาจะเอาแต่ใจเขาจะงองแงงงอแงเขาก็หนักกับคุณเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมจะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคุณนะครับผมว่าคุณจะเอายังไงกับเขานะครับผมจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักไหมถ้าหากว่าเขาทำตัวดีมากขึ้นแล้วเขาเลิกที่จะมีพฤติกรรมที่เอาแต่ใจใช้อำนาจหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมคุณก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเป็นคู่รักนะครับผมแต่ถ้าเขายังเป็นแบบเดิมสำหรับคนที่คุณโฟกัสอยู่นะถ้าเขายังเป็นแบบเดิมอยู่ถ้าเขายังแบบงองแงงงองแงนะครับผมจะเป็นเดือนนี้เดือนนี้จะเป็นจะมันอะไรหนักอยู่ที่คุณนะครับผมจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่คนนี้นะครับผมถึงแม้ทิศทางของเขาจะดีขึ้นก็ตามนะครับผมเขาจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีขึ้นนะครับผมเขาจะมาดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นเขาอาจจะจับพฤติกรรมคุณได้ว่าคุณเริ่มที่จะเบื่อหน่ายเริ่มที่จะไม่อยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อถ้าเขายังเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าเขายังมีลักษณะของการที่เอาแต่ใจใช้อารมณ์แล้วก็ติดใช้อำนาจใส่คุณนะครับผมคุณก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะท้อค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างที่จะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคุณก็อาจจะตัดสินใจที่จะ move on จากเขาก็เป็นไปได้นะครับผมแต่อย่างน้อยเขาจะรู้ในเรื่องนี้แล้วเขาจะรู้ตั้งแต่ประมาณสักต้นเดือนแล้วนะครับผมเพราะว่าคุณน่าจะมีปัญหากันมาพอสมควรนะครับตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือนตุลานะครับผมแล้วปัญหาเนี้ยก็ค่อนข้างจะเรื้อรังแต่คุณจะมีลักษณะของการที่ได้พูดได้เคลียร์กันนะครับผมและเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนของการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์จากเขาจากคนคุยแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคนรักไหมแล้วผมหรือคุณจะตัดสินใจที่จะตัดเขาออกจากชีวิตแล้วเป็นโสดจะดีกว่าอ่านี่จะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคนที่มีคนคุยนะครับผมว่าจะเปลี่ยนสถานะไหมหรือว่าจะตัดสินใจที่จะ move on แล้วก็อยู่เป็นโสดของคุณดีกว่านะครับผมเพราะว่าอ่าแต่เนี้ยครับผมมันเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมคุณถึงได้ไม่พัฒนาความสัมพันธ์จากคนคุยขึ้นไปเป็นแฟนนะครับผมเพราะเขามีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีโลกส่วนตัวไม่ค่อยชอบให้คุณไปยุ่งกับเรื่องของเขามากเกินไปแล้วคุณก็เลยเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่ชัดเจนหรือว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับค่อนข้างที่จะเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำบ่อยๆนะครับผมถึงแม้เขาจะมาให้คำมั่นสัญญากับคุณหรือว่า จะพยายามทำตัวดีขึ้นก็ตามแต่คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนสองจิตสองใจกับเขาแล้วนะครับคุณจะเกิดคำถามขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับเขาจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะครับผมแล้วก็จะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคุณนะครับผมเขาจะมีแนวโน้มนะเขาจะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาหรือว่าปรับปรุงตัวนะครับผมแต่ว่าคนที่จะตัดสินใจจะเป็นคุณนะว่าจะเอายังไงกับเขานะครับผมว่ามีไพ่ Justice ขึ้นมาแล้วก็ The Moon แล้วก็ตัวแปดถ้วยแล้วนะครับผมแต่ว่าคุณจะได้คำตอบที่ดีแน่ๆสำหรับในเดือนนี้ถ้าเขาทำตัวดีคุณก็อาจจะได้ไปต่อเขานะครับผมแต่ถ้าเขาทำตัวแย่คุณก็จะ move on เขาเช่นกันนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับผมเจอคนที่อินดี้หรือเอาแต่ใจกันจะพูดผมก็ดูให้เป็นดวงส่วนรวมนะครับผมถ้าในบางคู่ที่คนคุยของคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ถือว่าไพ่ทำนายผิดไปแล้วกันนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูคนโสดบ้างนะครับผม ขอดวงความรักของคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม ดวงความรักของคนโสดนะครับผมชาวโสดก็จะมีลักษณะที่คุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับรักชีวิตโสดมากพอสมควรนะครับผมเหมือนกับว่าคุณไม่อยากไม่พร้อมที่จะมีใครแล้วค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรเลยนะประมาณช่วงที่ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่เหมือนกับใครเข้ามาคุณก็ไม่ถูกใจแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่คุณอยู่เป็นโสดแล้วก็ไม่ต้องมีใครอะครับผมคุณรู้สึกว่ามันก็สบายใจไปมากพอสมควรนะเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คุณมีจิตใจที่ค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองมากพอสมควรนะประมาณช่วงช่วงปลายปลายเดือนตุลานะครับผมแต่พอมาเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณจะเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะต่อสู้หรืออยากที่จะแย่งชิงแข่งขันมานะครับผมเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะถูกอกถูกใจคุณอย่างรุนแรงเลยนะจะเป็นลักษณะของมาเป็น The Star ให้คุณเลยนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมคุณจะมีความรู้สึกเหมือนว่าคนคนนี้คุณจะต้องเอามาให้ได้นะครับผมคุณจะต้องคบกับเขาให้ได้เพราะคุณจะรู้สึกเหมือนกับถูกอกถูกใจแล้วก็มองเห็นเขาเป็นความหวังในชีวิตรักของคุณนะครับผมแล้วก็มีโอกาสสูงด้วยนะครับผมที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นคุยกับเขาหรือว่าเริ่มต้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะครับผมว่ามีดวงที่คนที่โสดนะครับผมจะได้เจอคนที่ถูกใจนะผมและอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะครับผมอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยมาก่อนนะครับผมหรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาอย่างยาวนานพอสมควรนะอาจจะเป็นคนที่ คนที่คุณเคยคุยแล้วก็เลิกคุยกันไปนานแล้วก็ได้นะผมแต่ไม่ใช่อดีตคนรักนะจะเป็นลักษณะของคนที่คุณเคยคบหรือเคยที่จะคุยกับเขามาก่อนนะครับผมแล้วเขาจะกลับมาคุยกับคุณนะครับผมแล้วก็น่าที่จะเกิดความรู้สึกมาสะกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องลองลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะมีความหวังในความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้ <laughs> ดูแล้วดูแล้วอาจจะเป็นอดีตคนรักก็เป็นไปได้นะผมชัดเจนมากนะว่าถ้าไม่เป็นอดีตคนรักก็เป็นอดีตคนคุยเก่านะผมตัวนี้มีไพ่ขึ้นมาขยายความเป็นตัวหกหกถ้วยแล้วครับผมและเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเฉยๆนะเขาจะมาตามจิกตามตื้อคุณเลยนะครับผมเพราะว่าเพราะว่ามีไพ่ของตัว The Star ขึ้นมาแล้วก็พอขยายความนะครับผมมีตัวห้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะที่คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่จะเข้ามาคุยกับคุณที่จะเข้ามาทำให้คุณเกิดความหวังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่คุณคุ้นเคยหรือเป็นอดีตคนรักหรือแล้วก็มีโอกาสสูงที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษากับคุณนะครับผมหรือเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลหรือจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณมาในเรื่องของการเอาชนะกันก็เป็นไปได้แล้วผมว่ามีตัวของเจ็ดถ้วยเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็เป็นคู่ของ Chariot ขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีปัญหากับคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ยอมคุณมาในอดีตนะครับผมแล้วก็คุณอาจจะเลิกลากันไปนะผมแต่ตอนนี้เขาจะกลับมาแถมจะมาตื้อคุณด้วยนะผมจะมาตื้อคุณจะมาหยอดคำหวานให้คุณจะมาทำให้ความหวังคุณในความรักเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่คุณรู้สึกแบบว่าเฟลมานานรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยคุณโสดอย่างนี้ไปก็ดีนะผมคนคนนี้นะผมจะกลับมาและจะกลับมาตื้อคุณด้วยนะจะไม่ได้มาแบบว่ามามาคุยมาอะไรเฉยๆนะจะมาแบบตามตื้อตามจิกตามอะไรตามคุยกับคุณทั้งวันทั้งคืนนะครับบอกว่าเป็นไปได้สูงนะที่คุณจะได้เจอกับคนอดีตคนรักหรืออดีตคนคุยเก่าแล้วก็เป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลของคุณหรือเป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นคนที่ชอบเอาชนะคุณมากๆก็ตามนะครับผมเพราะตัวของคุณเนี่ยจะมีทั้งตัวเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาแล้วมี Chariot ขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีปัญหากับคุณเรื่องของการที่ไม่ค่อยจะยอมกันและกันนะครับผมแล้วเขาจะกลับมาเที่ยวนี้เขาจะมีท่าทีของการยอมคุณมากขึ้นแล้วก็จะมีท่าทีของการที่อยากจะยืนเคียงข้างอยากจะเดินเคียงข้างคุณไปมากขึ้นนะครับผมว่ามีเกณฑ์สูงที่คนโสดของชาวพุธกลางวันจะได้เจอคนที่ถูกใจนะผมและคนที่ถูกใจเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็เป็นได้นะครับผมสำหรับชาวพุธกลางคืนสำหรับคนโสดนะครับผม อ่ะสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมขอโทษทีครับผม อ่ะแล้ววันนี้ก็จบคำทำนายดวงความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ